มาแล้วครับผม สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาทุนสองร้อยบาทเหมือนเดิม ไม่รู้จะแตกแล้วครับ จะแตกแตกหรือเปล่าวันนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจ ต้องลองดูครับผม ไปเลยครับไปแบบที่สองบาทก่อน เดี๋ยว ดูกดก่อนตารางการจ่าย จะเป็นมังกรจ่ายแพงสุด ไข่แล้วก็หยินหยางสัญลักษณ์ต่างๆครับ อืมมา scatter เข้าสองสามสี่หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามได้ฟรีเกมสิบเกมเจ็ดฟรีเกม อ่ะไปไปเลยครับผม แตกหรือเปล่าครับ โอ้โห มาตัวเดียว เงียบครับเงียบ มาแล้ว มาแล้ว เงียบ เงียบมากเลยครับ อย่างที่บอกนะครับ ได้เท่าทุนก็เลิกครับผม อืม ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยๆ สองร้อยนี่ก็เสียวได้ มาแล้ว โอ้โห ไม่ได้มีอะไรเลย ไป เทอร์โบเลยสิบตาหนึ่ง สอง อืมเงียบอยู่ครับ สายคลิปนี้จะเกลือนะครับดูท่าแล้ว scatter ไม่ได้ลุ้นเลยครับ อ่ะเงียบเบอร์เบ็ดไปห้าบาทเลย ปล่อย auto ไปร้อยตาอ่ะ มาแล้ว โอ้โห ได้หกบาท เงียบจังเลยมาแล้วลุงเข้าไหมเข้าไหม ไม่เข้า อ่ะ เทอร์โบไปเลย ห้าบาทห้าบาทเทอร์โบไปเลย เงียบ เงียบไหม โอ้มามา อ่ะเจ็ดบาทเลยเทอร์โบไปเจ็ดบาทเลย โอ้สามสิบ ต่อลมหายใจ อือหือกินไม่เข้าเลย ไปครับเทอร์โบไป ไปให้สุด เงียบเลย auto ไป auto ไป เดี๋ยวเจ็ดบาทครับเดี๋ยวสี่ห้าบาทแล้วฟรีเกมไม่ลุ้นเลย ไป อืม โอ้ย เงียบเลยสุดท้ายแล้วอ่ะ โอ้โหหมดครับเงียบครับ ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย